สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ Genika Channel วันนี้นะคะบิ่มว่างก็เลยว่าจะไปทำเล็บ ซึ่งบิ่มก็จะพาทุกคนไปดูว่าทำเล็บที่โดฮาเนี่ยที่ตะวันออกกลางเนี่ยมันต่างจากที่ไทยไหม ราคาเท่าไหร่ แล้วก็คุณภาพเป็นยังไงนะคะ ไปดูกันเลย ตอนนี้นะคะบิ่มก็อยู่ใน Uber ค่ะทุกคนกำลังไปที่ร้านแล้วเดี๋ยวจะถ่ายให้ดูบรรยากาศนะคะว่า เมืองข้างนอกเนี่ยเป็นยังไงตอนนี้ ซึ่งตอนนี้นะคะ อากาศก็คือร้อนมากน่าจะประมาณ สี่สิบห้าถึงห้าสิบ องศานะคะ คือตะกี้ตอนที่เดิน จากตัวตึกมาบนรถก็คือแบบว่า ไม่ไหวแล้ว แต่เดี๋ยวจะรีบไปนะคะทุกคน เพราะว่าตอนเนี้ยจริงๆตอนเนี้ยบิ่มก็คือ late ประมาณ สิบ นาทีแล้วค่ะ ไปแล้วเจอกันที่ร้าน ตอนนี้ก็เพิ่งลงจากแท็กซี่นะคะ เดี๋ยวจะให้ดูว่าบรรยากาศรอบๆก็คือเป็นอย่างนี้ คืออันเนี้ยจะเป็นร้านทำเล็บที่ที่บิ่มจะไปทำแล้วข้างๆก็เป็นร้านอาหารไทยค่ะ คือ area เนี้ยอันนี้ก็เป็นอาหารญี่ปุ่น ส่วนอันเนี้ยก็เป็นอาหารเกาหลีนะคะ คือ area ฝั่งเนี้ยก็คือเหมือนว่าเป็น เอเชียนิดนึงร้านอาหารเยอะ เดี๋ยวจะพาไปดูข้างในเดี๋ยวจะข้ามถนนก่อน นี่ค่ะทุกคนนี่คือราคานะคะ อย่างแบบ ต่อเล็บ ถ้าต่อเล็บเจลก็คือถ้าทำ French อันนี้ตัวอย่างก็คือ สามร้อยสี่สิบเรียล นี่นะคะเป็นราคาทั้งหมด คือที่ร้านนี้มีแบบแว็กซ์มี Brazilian มีแว็กซ์ทั้งตัว มีแขนขานะคะ อันนี้นะคะบิ่มได้แปลงราคาเป็นไทยให้ทุกคนแล้ว paint ก็คือการทาสีมือเท้าธรรมดา ถ้าอย่างเป็นมือเท้าทาสีธรรมดาก็ สองร้อยสิบห้า บาท ถ้าเป็น shellac ทามือก็ เจ็ดร้อยสามสิบสอง ถ้าทาเท้าก็ ห้าร้อยหกสิบ บาทค่ะ อย่าง nail care nail care ก็คือการที่เราตัดหนังตัดขอบขอบเล็บนะคะ ถ้าเป็น manicure ก็คือการทำมือ ห้าร้อยสิบหก บาท ทำเท้าก็จะแพงขึ้นมากว่าหน่อยนึง หกร้อยสอง บาทค่ะ ถ้ามือและเท้าก็ หนึ่งพันสามสิบสาม บาท ส่วนถ้าเป็นถ้าเป็นข้างล่างก็จะเป็นสปามือเท้านะคะ ราคาก็จะต่างกันตามนี้เลยค่ะ ซึ่งอันนี้นะคะก็จะเป็นราคาต่อเล็บมือนะคะ ซึ่งจะเป็นการต่อและทำลายไปด้วย ราคาก็จะต่างกันที่เราจะทำ French หรือว่าทำ ombre นะคะ หรือว่าเราจะ paint เป็นลายอื่นๆก็ได้เหมือนกันค่ะ อันนี้จะเป็นราคาการต่อขนตา ลิฟต์ขนตา หรือว่าการแว็กซ์ต่างๆในร่างกายของเรานะคะ อันนี้ก็จะเป็นราคาแว็กซ์ร่างกายซึ่งต่อจากรูปเมื่อกี้นะคะ ก็นี่หนูรีวิวเหมือนว่าไอ้นี่เลยเนาะ เหมือนหนูได้เงินอะ <laughs> ได้เงินจากร้านอะเนาะ
โปรโมทร้านไปด้วยเลยนะ
เออ นี่ทำเล็บฟรีได้เปล่า <laughs> แล้วคือร้านสวยมากทุกคน อยากให้มากันแต่ตอนนี้ไม่มีคนอะเนาะ social distance วันนี้นะคะก็ทำเล็บเสร็จแล้วกับพี่ซีคนสวย คือแบบเสร็จแล้วค่ะ ช่วย คือเล็บพี่ซีอะสวยกว่าหนูมาก จะบอก
อันนี้เล็บช้าง เล็บสวยแต่ว่าเล็บไม่
นี่คือแบบว่า the best in Doha นะคะก็คือ
Thank you ค่ะขอบคุณค่ะ
โชว์ก่อนคือสวยดีมากทุกคน คือชอบมากอะ
น่ารักคุ้งคุ้ง
แบบ so cute อันนี้คือเดี๋ยวหนูลงไปจ่ายตังค์ข้างล่าง แล้วก็
ค่ะ ลงไปด้วยกัน
ร้านซาลอนของที่นี่ทุกร้านนะคะ จะเป็นร้านที่ปิดทึบเลยนะคะ ผู้ชายจะเข้าไม่ได้เด็ดขาดเลยค่ะ เฉพาะผู้หญิงเท่านั้นเลยค่ะ Here's three hundred rials ค่ะ
คิวค่ะ ถูกๆเองบ้า
Only one hundred rial ได้ไหม
ไม่ I cannot ค่ะ I cannot pay ค่ะ
Cannot ค่ะ ราคาเล็บที่บิ่มทำนะคะก็คือ สองร้อยยี่สิบแปด เรียลส์หรือว่าถ้าตีเป็นเงินไทยก็จะตกอยู่ที่ประมาณ หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบเอ็ด บาทค่ะ ไปแล้วนะ บ๊ายบาย
บายค่ะ
เอ้า ไม่บ๊ายบายเลยบ๊ายบายก่อน
โอ้ย sorry โอ้
บ๊ายบายค่ะ
<laughs>
บ๊ายบาย see you คือทุกคนแบบว่าโคตรกันเอง คือตะกี้บิ่มตอนที่ทำเล็บจะเสร็จแล้วอะบิ่มได้สั่งเอ่อลาบลาบเป็ดนะคะ แล้วก็ข้าวเหนียว เพราะว่าคือเมาส์กันไปเรื่อยๆแล้วก็อยากกิน ตอนนี้กำลังเดินมาเอานะคะ Hi, I already ordered.
Uh, Miss Lika.
Yep. So how much is it?
Uh, it's uh, forty-four real, madam.
forty-four riyals. Okay. นี่ก็คือราคาอาหารที่บิ่มสั่งกลับบ้านวันนี้นะคะ ลาบเป็ด สามสิบเก้า เรียลส์ ข้าวเหนียว ห้า เรียลส์ รวมทั้งหมด สี่สิบสี่ เรียลส์ เป็นเงินไทยก็คือ สามร้อยเจ็ดสิบแปด บาทค่ะ ตอนนี้นะคะก็ได้ลาบเป็ดมาแล้วค่ะทุกคน แล้วก็ข้าวเหนียว ตอนนี้เดี๋ยวรอ Uber จะกลับบ้านแล้ว คือทำเล็บไปแค่แบบว่าสองชั่วโมง ไม่ถึงอะชั่วโมงครึ่งด้วยซ้ำคือไวมากค่ะทุกคน ค่ะทุกคนตอนนี้ก็คือจะมาบอกสาเหตุที่ทำไมถึงชอบทำเล็บที่โดฮานะคะ เพราะว่าคือแบบอย่างบิ่มทำที่ร้านที่โชว์ให้ดูใช่ไหมคะ คือ คืออันเนี้ยไม่ว่าบิ่มจะทำงานบิน flight ไหน เสิร์ฟลูกค้าลาก cart ยังไงก็คือทนมาก แล้วก็คืองานละเอียดงานไวนะคะ คือแบบว่าเล็บอะอยู่จนอยู่จนบิ่มแบบผ่านไปเดือนนึงแล้วมาทำอีกรอบอะค่ะ ก็คือเล็บยังสวยอยู่เลย แต่ว่าอันเนี้ยคือเป็นครั้งแรกเลยนะที่ที่บิ่มอะทำสั้นแบบไม่ได้ต่อเล็บ คือเพราะว่าอันเนี้ยคือเป็นการทำเล็บครั้งแรกตั้งแต่ ตั้งแต่มีโควิดมา ก็คือไม่ได้ทำเล็บเลย เพราะว่าร้านซาลอนก็คือปิดหมดเลยนะคะ เดี๋ยวมี plan ว่ารอบหน้าจะจะรอให้เล็บมันยาวมากๆ แล้วก็จะมาทำจะได้เปลี่ยนลายเป็นอย่างอื่น เดี๋ยวกำลังกลับบ้านแล้ว อันนี้คือระหว่างทางกลับบ้านนะคะ อันนี้คือสถานี Metro Station ซึ่งเดี๋ยวรอบหน้าจะพาไปดูกันว่า metro ที่นี่เนี่ยเป็นยังไงนะคะ วันนี้บิ่มก็กลับมาถึงบ้านแล้วค่ะทุกคนก็ขอบคุณที่ติดตามแล้วก็ดูวิดีโอของบิ่มนะคะ ฝากกด subscribe ด้วย ไปแล้วนะคะ บ๊ายบาย